สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อคุณอ้อจักรพิมพ์นะคะ บ้านสวนจักรพิมพ์นะคะ ชื่อสวน กิจกรรมนะคะที่ทำในสวนก็ จะเป็นปศุสัตว์เยอะนะคะ ก็จะประมาณว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะ ค่ะ ทางสวนนะคะก็ได้ เริ่มมีการเลี้ยงแหนแดงนะคะ ก็มีทางปศุสัตว์นะคะ ทางอำเภอโพนนาแก้วนะคะ ได้ เข้ามาให้คำแนะนำนะคะ ถึงได้มีการเริ่มเลี้ยงนะคะ วิธีการเลี้ยงแหนแดงของเรานะคะ ทางสวนนะคะ อันดับแรกนะคะ ของเราก็จะมีการขุดบ่อนะคะ ก็ ขุดบ่อลึกประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ มีผ้ายางรองที่พื้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาดินที่เราขุดขึ้นมานะคะ ก็ ลงที่บ่อนะคะ ก็ ให้ทั่วก้นบ่อนะคะ บ่อของเรามีความกว้างประมาณ สองเมตร สามสิบนะคะ ยาวประมาณ เก้า เมตรนะคะ ก็จะใส่ ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ก็อยู่ประมาณบ่อละสองกระสอบนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ แช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ พอรุ่งเช้ามานะคะ เราก็จะนำแหนแดงนะคะ ที่เราจะนำมาเลี้ยงนะคะ เราก็ นำมาใส่ในบ่อนะคะ และ หลังจากนั้นนะคะ ไม่นานไม่เกินอาทิตย์นะคะ เขาก็จะเริ่มขยายตัวเร็วมากนะคะ ก็จะ แทบเต็มบ่อแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แหนแดงที่ เราเลี้ยงในสวนนะคะ เราก็ จะนำไปให้ เป็ดนะคะ เป็ดเทศหรือเป็ดบาร์บารี่นะคะ ที่เราเลี้ยงในสวนนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังมี กบ นะคะ กบของทางสวนของเราก็บางทีก็จะให้อาหารบ้าง บางทีก็แหนแดงบ้างนะคะ ซึ่ง ทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ก็สามารถ ลดต้นทุนค่าอาหารค่าลำได้เยอะมากทีเดียวนะคะ สุดท้ายนะคะ ทางสวนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางสำนักงานปศุสัตว์อำเภอโพนนาแก้วนะคะ ที่ ได้ให้คำแนะนำนะคะ และให้คำปรึกษานะคะมาโดยตลอดและ ได้ติดตามผลงานมาจนถึง ณ ปัจจุบันนะคะ ทางสวนก็ขอขอบคุณค่ะ